ธรรมะไม่เกิดนะครับธรรมะไม่เกิดก็ว่างอยู่แล้ว ธรรมะเกิดก็เป็นกุศลธรรมบ้างอกุศลธรรมบ้างอัพยากตธรรมบ้าง มันก็มีภพชาติหมดนะครับถ้าธรรมะเกิด เพราะว่าสิ่งที่ทำให้ธรรมะเกิดก็คือจิตนะครับจิตน้อมไปในธรรม น้อมไปในกุศลอกุศลนะอดีตปัจจุบันอนาคต ทำเองผู้อื่นทำช่วยกันทำสร้างธรรมนะอนุโมทนาหรือว่าพลอยยินดี ไม่ว่าลงมือเป็นฝ่ายจัดการหรือว่าเป็นผู้บงการนะครับ ถ้าเราน้อมไปในธรรมทั้งหลายเนี่ยก็ ทุกข์หมดนะครับเพราะไปยึดไปอยากไปปรุงธรรม ไปเกิดในธรรมนะครับถ้าธรรมไม่เกิดนะครับไม่เกิดเหมือน มันไม่ต้องทุกข์นะครับไม่ต้องทุกข์กับธรรมเพราะว่าคนเราเนี่ยไม่ว่าเรียนธรรมสอนธรรม สวดธรรมสร้างธรรมเผยแพร่ธรรมปฏิบัติธรรม ก็ตอกย้ำซ้ำเติมอยู่ธรรมเดิมๆนะครับวนอยู่ในธรรม แต่เมื่อธรรมไม่เกิดนะครับก็เหมือนคนที่ไม่เกิดลูกนะครับก็ไม่มีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบในความเป็นแม่ ที่จะเลี้ยงดูลูกนะครับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบใช้เวลาหลายวันหลายเดือนหลายปี รับทุกอย่างนะครับภาระหน้าที่เหนื่อยนะครับแต่ว่ากว่าลูกจะโตกว่าลูกจะเรียนทำงานมีครอบครัวสร้างชีวิตกว่าลูกจะสำเร็จมรรคผลนิพพาน คนเราก็เปลี่ยนพ่อเปลี่ยนแม่เปลี่ยนลูกเปลี่ยนสามีภรรยา กันนับไม่ถ้วน แต่ละภพแต่ละชาติ ก็ผลสุดท้ายก็เกิดนะครับไม่ว่าเราจะเกิดกับการมี พ่อแม่มีลูกหลานมีญาติพี่น้องมีเพื่อนศิษย์อาจารย์สามีภรรยาเจ้านายลูกน้องมิตรศัตรู ทุกเรื่องที่เกิดนี่เป็นธรรมทั้งหมดนะครับธรรมกุศลธรรมอกุศลธรรมทางความคิดกับผู้กระทำทางกาย ทางเวทนาทางจิตทางธรรม เมื่อธรรมไม่เกิดนะครับก็ไม่ต้องอาศัยธรรมนะครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดเนี่ยจากบุญ ที่เราเรียกว่าบุญบ้างบาปบ้างกุศลอกุศลมันก็คือธรรมนั่นแหละ แต่เมื่อเป็นธรรมแล้วมันเกิดเมื่อไหร่ก็จะพาไปเกิดดีเกิดไม่ดีนะครับแต่ถ้าธรรมไม่เกิดเลยนะครับจิตไม่มีธรรมเกิดจิตก็เกิดไม่ได้นะครับเหมือนจิตอาศัยเจตสิก ก็คือสัญญาเวทนาสังขาร วิญญาณ นะครับอาศัยรูป จิตเกิดกับสิ่งเหล่านี้ถ้าไม่มีธรรมจิตก็เกิดไม่ได้นะครับหมดธรรมแต่ธรรมไม่เกิดจิตก็เกิดไม่ได้ลำพังจิตเองเกิด ร่วมกับเจตสิกถ้าจิตไม่เกิดธรรมไม่เกิดจิตก็ไม่เกิดฉะนั้นการที่เราทำไม่เกิดนี่เอง ทำให้จิตนั้นไม่ต้องน้อมไปใน ธรรมทั้งหลายนะครับไม่ว่าเราน้อมไปทางดีหรือไม่ดีมันก็เกิดดับ เหมือนเราจะกินอาหารกินข้าวกินขนมผักผลไม้ กินแล้วก็อิ่มอิ่มแล้วก็หิวหิวแล้วก็อิ่มอย่างเงี้ยกินแล้วถ่ายถ่ายแล้วก็กินกินแล้วก็ถ่าย เหมือนกันเลยมันไม่ได้เป็นอมตะมันชั่วคราว การที่ทำทั้งหลายเกิดแต่เหตุ แล้วก็หมดเหตุก็ดับเมื่อเราทำดี คิดดีพูดดี ได้รับอานิสงส์จากความดีแต่ถ้าคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีก็ได้รับวิบากไม่ดี แต่ผู้ที่ต้องการหลุดพ้นต้องพ้นดีพ้นชั่วไปนะครับเป็นความว่างเป็นสุญญตา เมื่อทำไม่เกิดไม่ทำดีเลยไม่ทำชั่วเลย นะครับเขาพอรู้เท่าทันนะคนที่ไม่ทำดีไม่ทำชั่วเนี่ย แต่คนที่ทำดีเนี่ยเพราะติดในอยากได้ดี คนทำชั่วเพราะว่ารู้ว่าชั่วก็ยังทำหรือว่าบางทีมันไม่รู้ก็ทำไปโดยไม่รู้ถ้าถึงการ บางคนรู้ว่าดีมันดีแต่ก็ทำไม่ได้นะครับมันเราอยากให้ทานรักษาศีลภาวนาเนี่ยเรารู้ว่ามันดีแต่ก็ทำยากเหตุปัจจัยต่างๆฉะนั้นการที่เรา ไม่ต้องรอว่าจะเมื่อไหร่จะทำดีหรือว่าทำไม่ดีเราก็เหนือทำไปเลยนะปล่อยวางเบื่อหน่ายพอทำดีแล้วได้อานิสงส์แล้วก็หมดก็ต้องทำอีกทำชั่วได้รับวิบากกรรมแล้วก็ต้องทำอีกมันเป็นความเคยชินแต่ถ้าเบื่อหน่ายในการกระทำเพราะคนเรา เวียนว่ายตายเกิดมาแต่ละภพแต่ชาตินี้ก็ทำดีบ้างไม่ดีบ้างก็เบื่อ เบื่อแล้วก็จะหลุดพ้นจากดีและไม่ดีเป็นสุญญตาเป็นความว่างเป็นวิมุตติปล่อยวางความดีและไม่ดี ไม่เอาดีเป็นที่ตั้งนะครับไม่เอาดีบังหน้าไม่เอาชั่วบังหน้า เมื่อเราเหนือดีเหนือชั่วไปนะครับก็เป็นวิมุตติหลุดพ้นนะครับเป็นนิพพานนิพพานนี่ไม่เอาดีเอาชั่วนะครับไม่เอาธรรมที่เป็นกุศลอกุศล ฉะนั้นเลยทำไม่เกิดคนที่ทำไม่เกิดก็คือไม่มีความคิดที่จะสร้างภพสร้างชาติสร้างตัวตนสัตว์บุคคล สร้างเราสร้างเขานะครับมันก็เลยว่าง อยู่มีชีวิตประจำวันด้วยความว่างความเป็นสุญญตา เราจะสังเกตได้ว่าในโลกนี้คนเราจะเดิน ไปบุญไปวัดบ้างไปทำบุญที่วัดที่บ้านที่เมืองบ้างนะครับทำกับคนกับพระ กับฆราวาสญาติโยมนักบวชบรรพชิตได้หมดทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาที่บ้านที่วัดได้หมด ซึ่งมันก็บางคนก็ไม่ทำนะครับไม่ทำทานรักษาศีลภาวนา แต่ว่าเมื่อไม่ทำผลสุดท้ายก็ต้องทำนะครับเพราะว่าคนเราจะทำแต่ ความดีก็ไม่ได้ทำแต่ความชั่วก็ไม่ได้มันเบื่อมันเรากินอาหารนี่แหละนะครับเพราะบุญบาปกุศลอกุศลเนี่ยมันเป็นอาหารของใจ มันก็เบื่อนะครับในที่สุดทำดีถึงที่สุดทำชั่วถึงที่สุดหรือว่าไม่ทำดีเลยไม่ทำชั่วเลยก็เบื่อ ก็เลยนอกเหนือไปก็คือพ้นเลย วางดีวางชั่วไม่อยากดีไม่อยากชั่ว หรือว่าเบื่อความดีความชั่วก็ว่าง นะปล่อยวางปล่อยวางความเบื่อความอยากในดีในชั่วในบุญในบาปในกุศลอกุศลก็วางเฉยไม่กังวลไม่ยึดถือหลุดพ้น เพราะว่าทำไม่เกิดแล้วไม่อยากเกิดแล้วเหมือนคนเกิดลูกหญิงลูกชายแล้วลูกหญิงลูกชายเปรียบเหมือนความดีความชั่วเนี่ยแหละ ซึ่งบางที เราก็เบื่อที่จะมีลูกนะครับเพราะว่าจะดีจะชั่วยังไงมันก็ต้องเกิดแก่เจ็บตายลูกเราก็เกิดแก่เจ็บตายเราก็เกิดแก่เจ็บตาย ต้องพลัดพรากสูญเสียต้องตายจากกันเจ็บจากกันแก่จากกัน ซึ่งมันก็เป็นความทุกข์เพราะความพลัดพรากอีกเหมือนเดิมนะครับถึงจะสมบูรณ์ด้วยปัจจัยสี่ปัจจัยยากเราก็ต้องเจอทุกข์แต่เมื่อเราทำไม่เกิดก็เรียกทุกข์ไม่เกิดแต่ถ้ายังมีลูกอยู่ มีผัวมีเมียมีเพื่อนมีศิษย์มีอาจารย์อยู่เขาเรียกยังมีคนมีสัตว์อยู่ แต่ถ้าไม่มีอะไรเลยไม่มีเราไม่มีเขานะครับก็เป็นความไม่เกิด ไม่เกิดความเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคล นะครับก็ไม่ทุกข์ เพราะว่าท่านจะเปรียบเสมอว่ามีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไป ก็คือธรรมนี่แหละคือทุกข์ ทำดีทำชั่วได้ทุกข์อิจฉาหึงหวงอิจฉาริษยาคนทำดีเขาก็อิจฉานะคนทำชั่วเขาก็สมน้ำหน้า น่าสลดสังเวชเบื่อหน่าย น่าสมเพชหรือว่าคนชั่วก็พอยินดีที่คนชั่วเหมือนกันเคยดื่มเคยกินเคยเที่ยวเคยสืบก็จะไปพวกเดียวกันฉะนั้นเราก็เลยต้องเหนือดีเหนือชั่วเหนือบุญเหนือบาปก็คือปล่อยวางไม่ยึดติดไม่ยึดถืออดีตปัจจุบันอนาคต เมื่อเรา ปล่อยวาง นะครับเราไม่กังวลไม่ยึดถือแล้ว นะครับเราก็เป็นอิสระนะครับเหนือดีเหนือชั่วไป นะครับธรรมะไม่เกิดนั่นแหละเพราะคนเราแสวงหาธรรมเพื่อจะหาทางเกิด นะครับทางทุกข์นั่นแหละ แต่ผู้ที่เบื่อหน่ายการแสวงหาการเกิดแล้ว ก็ได้เบื่อหน่ายธรรมนะครับทำดีทำชั่วทำบุญทำบาปนั่นแหละ เมื่อเบื่อหน่ายก็คลายกำหนัดเมื่อคลายกำหนัดก็หลุดพ้นหลุดพ้นจากดีจากชั่วจากบุญจากบาป เพราะว่าคนเราจะ ปรุงแต่งก็ใช้กายวาจาใจใช้ความคิดการพูดการทำการรับจำคิดรู้ แต่เมื่อเบื่อหน่ายคลายกำหนัดก็เบื่อหน่ายก็หลุดพ้นนะครับก็เลยทำไม่เกิด ผู้ที่ทำไม่เกิดก็ไม่มีฟุ้งซ่านในธรรมนะไม่มีความทุกข์ในธรรมไม่มีความฟุ้งซ่าน ไม่มีความสงสัยไม่มีความลังเลเพราะไม่เกิดไงเหมือนเราไม่ได้เกิดลูกไว้เราก็ไม่ต้องห่วงว่าลูกจะเป็นอย่างไรจะอยู่จะกิน จะเรียนจะทำงานจะใช้ชีวิตจะพบเพื่อนไม่ต้องห่วงจะเจ็บไข้ไม่สบาย ฉะนั้นการที่เราธรรมะไม่เกิดเนี่ยเราไม่ต้องห่วงว่า กุศลธรรมอกุศลธรรมจะเกิดหรือว่าเขาจะเมตตาสงสารกรุณาเราไหม หรือว่าเขาจะพยาบาทเบียดเบียนเขาจะให้กามให้เกียรติให้กินเราไหมเขาจะให้ความสุขสะดวกสบายความสงบสำเร็จเราไหมไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าผู้ที่ทำไม่เกิดแล้วไม่ต้องห่วงที่จะต้องพึ่งพิงตัวเองพึ่งพิงผู้อื่นหรือว่าต้องพึ่งพิง ซึ่งกันและกันในเรื่องการเป็นศิษย์เป็นอาจารย์เราจะสังเกตได้ทุกวันนี้ คนเรานี่ต้องการสิ่งเหล่านั้นเพราะว่าธรรมะเกิดอยู่ตลอดเวลากระตุ้นตัณหาอยากตัณหาก็ไปธรรมะเนาะตัณหาทุกข์ก็ไปธรรมะ มิจฉามรรคบ้างสัมมามรรคบ้างก็รวมๆกันไปก็พอสุดท้ายก็ธรรมะเกิดนั่นแหละ เกิดเป็นมิจฉาบ้างสัมมาบ้าง มิจฉาสมาธิ นะศีลทุศีลมีสมาธิเสียสมาธิมีปัญญาหมดปัญญามีศรัทธาหมดศรัทธามีความเพียรหมดความเพียร มันก็คลุกเคล้ากันไปเพราะธรรมเนี่ยเราแยกแยะเอาแต่ส่วนดีก็ไม่ได้เอาแต่ร้ายเลยก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ฉะนั้นเราก็เลยเบื่อละหมดทั้งดีทั้งชั่วเลย เขาเรียกว่าธรรมะไม่เกิดธรรมะไม่เกิดก็สบายไม่ฟุ้งซ่านในดีในชั่ว นะครับไม่ว่าทางความคิดคำกระทำการดูฟังดมกลิ่นสัมผัสนะครับเหมือนคนที่ว่าไม่รักหญิงไม่รักชาย บางคนรักหญิงด้วยกันรักชายด้วยกันอย่างเงี้ยก็ฟุ้งซ่านได้หมดต่างเพศต่างวัยหรือว่าเพศเดียววัยเดียวหรือว่าไม่มีเพศไม่มีวัยก็แล้วแต่ อย่างเทวดาพรหมอย่างเงี้ย ฉะนั้นเราก็เลย ธรรมะไม่เกิดว่างอย่างเดียวเลย ว่างในชีวิตประจำวันสงบ โล่งโปร่งเบาสบายเมื่อธรรมะไม่เกิดแล้วไม่ต้องฟุ้งซ่านที่จะแสดงธรรมเรียนธรรมสอนธรรม สวดธรรมสร้างธรรมเผยแพร่ปฏิบัติธรรมเพราะธรรมะสงบ ธรรมะหลุดพ้นธรรมะอิสระธรรมะไม่กังวลธรรมะไม่ถือ นะครับไม่ต้องห่วง แบบธรรมะไม่เกิดนะครับ